บทพระราชนิพนธ์ รามเกียรติ์ มรดกทางปัญญาและวัฒนธรรมแห่งสยาม พระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้นยิ่งใหญ่และละเอียดอ่อนลึกซึ้งยิ่งนัก ทรงพระปรีชาญาณในทุกด้าน มิเว้นแม้แต่ด้านวรรณกรรม วรรณคดี และการพระราชนิพนธ์เพื่อปวงอาณาราษฎรและความรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง ภาพสลักเรื่องรามเกียรติ์ที่ประดับตกแต่งศาสนสถาน ปราสาทหินต่างๆที่มีอายุนานกว่า 1,000 ปี ตัวหนังสำหรับเล่นหนังใหญ่ บทละคร คำพากย์รามเกียรติ์ที่ตกทอดมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา นามพระนคร กรุงเทพทวารวดี เมืองละโวหรือลพบุรี พระนามพระมหากษัตริย์ รามาธิบดี และแม้แต่หลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ล้วนเป็นหลักฐานว่า วรรณคดีรามายณะของอินเดียได้เข้ามาแพร่หลายในเมืองไทยแต่ครั้งโบราณ เช่นเดียวกับเมืองอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อพระองค์ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครอย่างมั่นคงแล้ว ได้ทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมให้เป็นเอกลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ของชาติ ได้ทรงเลือกวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์มาสืบทอดไว้เรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นบทละครและบทอ่านที่มีความครบถ้วนบริบูรณ์ ดังพระราชปณิธานในบทร่ายเกริ่นนำเรื่องว่า เกิดเกื้อเพื่อสมภารบพิตร กวีวิทย์หลากหลาย รู้มาลากหลายฉัน นิพันธ์โคลงกาบกลอน ภูธรดำริดำรัส จัดจองทำนองทำนุก ไตรดายุคนิทาน ตำนานเนื่องเรื่องรามเกียรติ์ ทรงโปรดให้ประชุมกวีราชสำนัก นักปราชญ์ผู้รอบรู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ร่วมกันแต่ง แล้วทรงตรวจแก้ไข ตราเป็นบทพระราชนิพนธ์ เป็นต้นฉบับสำหรับประโยชน์พระนคร และมีพระราชประสงค์ให้ผู้อ่านได้รับคติธรรมและความรื่นรมย์สำหรับชาวพระนครด้วย นอกจากนี้ยังทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างเขียนภาพจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์โดยรอบพระระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดารามไว้เป็นพุทธบูชา เพื่อให้ผู้มาปฏิบัติธรรมได้ชมภาพเป็นคติธรรมประดับสติปัญญาและได้รับความรู้เกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรมและชีวิตผู้คนที่ช่างได้เขียนอย่างวิจิตรบรรจงรวมอยู่ในเนื้อเรื่องอย่างชาญฉลาด ภาพจิตรกรรมรามเกียรติ์ที่ทรงโปรดให้เขียนคู่กับพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์นี้ได้รับการบูรณะรักษาไว้เป็นมรดกสืบทอดทางวัฒนธรรมต่อกันมาตราบจนถึงปัจจุบัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงประชาอาณาราษฎรและชาติบ้านเมืองอย่างหาที่สุดมิได้